สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาซ่อมทีวี ยี่ห้อ LG นะครับ เป็นทีวีพลาสม่า 42 นิ้วนะครับ รุ่น 42PJ350R นะครับ เวลาเปิดเวลาเสียบปลั๊กจะมีไฟ standby ตรงนี้สีแดงติดอยู่นะครับดูนะครับผมจะเสียบปลั๊กให้ดู นี่ครับสีแดงดับไปแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับจะมาเลยกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับเปิดฝาหลังมาก็มีบอร์ด เต็มเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ด อันนี้น่าจะเป็นบอร์ด Z อันนี้เป็นบอร์ด power supply นะครับตัวนี้จะเป็นบอร์ด logic นะครับ บอร์ด logic ตัวนี้จะเป็นบอร์ด Y บอร์ด Y อันนี้ก็จะเป็นบอร์ด Y Y ไดนะครับเนี่ยตัวนั้น ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ตอนเราจะซ่อมนี่เราต้อง รู้กันว่าเราบอร์ดไหนมันเสียนะครับ เราก็จะทำการเช็คไฟนะครับ ก็มี nameplate บอกตรงนี้นะครับตรงนี้ไฟ VS VA นะครับตรงนี้ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เราก็มาวัดไฟตรงนี้นะครับ ว่าไฟมีหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวเรามาวัดไฟที่บอร์ด power supply แล้วก็บอร์ด Z แล้วก็บอร์ด Y นะครับ แต่ว่าถ้าเครื่องเปิดได้เราก็วัดไฟได้เลย แต่ถ้าเครื่องมันเปิดไม่ได้นี่เราต้องวัดโอห์มก่อนนะครับ ว่ามันมีบอร์ดไหนช็อตหรือเปล่า แต่ตอนนี้เครื่องมันเปิดได้เราก็มาวัดไฟกันครับ ท่านผู้ชมผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ วัดไฟ VS นะครับ 207 โวลต์ ไฟ VA 61.32 แล้วก็ไฟ 5 โวลต์ครับ 5 โวลต์ 5.1 5.18 แม็กสุดมัน 5.25 นะครับ อันนี้ไฟ VA เดี๋ยวมาวัดไฟที่บอร์ด VY กันต่อนะครับ นี่เราจะมาวัดที่บอร์ด I ที่ VSC นะครับ ไฟ VSC ก็ได้เท่าไหร่ 147 โวลต์นะครับ ปกติมัน 145 เกินมา 2 โวลต์นะครับ อาจจะเป็นที่มิเตอร์ผมด้วยก็ได้ มิเตอร์ผมวัดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ นี่มาวัดไฟ 15 โวลต์ครับ 5 โวลต์นี่นะฮะ 18.58 ครับ เกินครับเนี่ย นี่ก็มาวัดไฟ VY วัดคอม R ตัวนี้นะครับ นะครับ 197 โวลต์ ก็มิเตอร์แต่ละตัวก็วัดไม่เท่ากันครับ ก็จะมาปรับไฟมันก็ยังไม่ชัวร์ครับ กลัวปรับแล้วไม่ตรง ผมไปวัดที่บอร์ด Z นะครับ บอร์ด Z ที่บอร์ด Z เราจะวัดคอม R ตัวริมนี้นะครับ นี่ครับ 121.5 ก็ปกตินะครับไฟบอร์ด power supply แล้วก็บอร์ด Z แล้วก็บอร์ด Y เข้ามาปกติ แต่ว่าเกินนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีภาพเหมือนเดิมครับ สงสัยว่าจะเป็นที่เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็มาบอร์ด logic บอร์ด logic นี้ถ้ามันเสียมันอาจจะไฟ LED ตรงนี้จะไม่กระพริบ แต่ตอนนี้ไฟ LED มันกระพริบปกตินะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดนี้มันปกติไม่เสียนะ ท่านผู้ชมครับ ผมลองใช้มิเตอร์สีเขียววัดไฟ VS VA แล้วก็ไฟ setting ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ อันนี้ VA นะครับ ไฟ VA ได้59ไฟ setting 5 โวลต์นี่ต้องปรับลงมา ปรับลงเหลือ20นะครับ มันก็ได้ 5.06 ผมจะลองวัดไฟ VSC นะครับ ไฟ VSC ได้144 โวลต์นะครับ 44.4 144.4 แต่ปกติมัน145ครับ เพราะว่ามิเตอร์แต่ละตัววัดไม่เท่ากัน นี่ลองวัด ไฟ VY วัดไฟ VY ได้194ครับ แต่ใช้มิเตอร์ตัวแดงมันวัดได้197ก็วัดไฟ15 โวลต์นะครับ15 โวลต์ได้18 18.2ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ เราจะไปปรับ adjust ไฟมันก็ไม่ใช่ครับต้องใช้ มิเตอร์ที่มาตรฐานมาวัดนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับในเมื่อเราเช็คไฟมาครบทุกบอร์ดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทดสอบ เราสงสัยว่าบอร์ด เมนบอร์ดนี่น่าจะเสียเราจะทดสอบเราจะถอดสายออกนะ ต่อกับ supply ถอดออกแล้วก็ถอดที่ต่อกับ logic นี้ก็ถอดออกแค่2อันนี้นะครับ แล้วก็มาจ้ำตรงนี้ จ้ำเนี่ย auto gen ตรงนี้นะเพื่อเป็นการ test มันจะมี pattern ไปที่หน้าจอนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะมีภาพที่หน้าจอไหม เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ ได้ติดแล้ว แล้วเราจะไปดูที่หน้าจอกันนะครับว่ามันจะมีภาพ นี่ครับ นะครับท่านผู้ชมก็จะมีภาพเป็น pattern วนไปเรื่อยนะครับ เป็นอย่างนี้แล้วก็แสดงว่าเมนบอร์ดเสียครับ เราต้องไปซ่อมเมนบอร์ดหรือไม่ก็เปลี่ยนใหม่เมนบอร์ด นี่ครับเมนบอร์ด เราต้องซ่อมเมนบอร์ดหรือว่า เราก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นมันเล็กมากเลยเราต้องมีแว่นขยายมีกล้องขยายครับ ตัวเล็กมากครับ สรุปแล้วก็เป็นที่เมนบอร์ดเสียนะครับเนี่ย บอร์ดอื่นก็ไม่มีเสีย ไฟมาปกติ ท่านผู้ชมครับสรุป เมนบอร์ดใบนี้ผมเปลี่ยนชิป IC ไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่มีภาพเหมือนเดิมเพราะว่าเช็คไฟตามจุดต่างๆก็มาปกตินะครับ ไฟเลี้ยง TBU ไฟอะไรมาหมดนะครับ แต่ก็ยังใช้ไม่ได้ทีนี้ผมลองสั่งบอร์ดใหม่มานะครับ นี่นะครับใบใหม่ครับ แต่เป็นมือสองนะครับ สั่งมาจาก Lazada ครับนี่เป็นมือสอง แต่ว่าจะลองใส่ดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับ ท่านผู้ชมครับเปลี่ยนบอร์ด เปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่แล้วครับเนี่ย อันนี้หลุด เป็นบอร์ดมือสองเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหม เดี๋ยวรีเลย์ทำงานนะครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ เวลาเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วนะครับไฟ standby จะติดใช่ไหมครับเปลี่ยนแล้ว ไฟ standby ติด เราก็ลองเปิด เครื่องดูครับ ไฟดับ ภาพ มีภาพเป็น snow ครับ อันนี้ครับคือปกติแล้วครับเนี่ย เราเสียบสายอากาศให้ดูได้ ท่านผู้ชมเราเปลี่ยนเมนบอร์ดแล้ว ปกติไฟ เมน ไฟที่มาจากเมนบอร์ดที่ไปที่บอร์ด power supply เรียก main on อะไฟ main on มันก็ บอร์ดใหม่นะครับบอร์ดใหม่พอเราวัดไฟไว้ พอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยไฟ main on มา 3.8 ถึง 3.2 มันสวิงขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็น0 โวลต์ทีวีก็จะติดนะครับแต่ของเดิมมัน ไม่หายไป มันมา 3.2 กับ 3.8 สวิงเนี่ยแล้วมันก็ค้างอยู่นั้นมันไม่หายไปทีวีก็ไม่ติดนะครับ แต่บอร์ดใหม่นี่โอเคครับใช้ได้
บอดและครอบครัวเลี้ยงนะครับ
ท่านผู้ชมครับดูได้แล้วนะครับ
โค และกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตผู้เลี้ยงต้องไม่นำไปฆ่าหรือว่าขาย
จากที่เปลี่ยนเป็นบอร์ดไป แต่ว่าอันนี้ต่อผ่านพอร์ต HDMI นะครับ
แต่ลูกซึ่งเกิดจากโคกระบือ
ต่อผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ
คนตาบอดและครอบครัว
ใช้ได้ปกติแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าภาพมันจะวับวับวับ ตั้ง 50 เฮิร์ตซ์แล้วมันก็ยังวับวับตั้งที่กล้องนะครับ ถ่ายที่คอมไม่เป็น
มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากคำว่าเพื่อน
นะครับท่านผู้ชมเวลาถ่าย ที่พัดมาทำไมภาพมันวับวับวับผมก็ตั้งเป็น 50 เฮิร์ตซ์แล้ว
เรื่องที่พ่อสงสัยก็เป็นจริงสินะ
แต่ไปถ่ายกับทีวี LED ในบ้านไม่เป็นนะ
2 9